เฮ้ย
เฮ้ย ระวังหน่อยสิวะ
เฮ้ยคุณชนแล้วหนีเหรอนี่จะไปรับผิดชอบยังไง
เดินเท้าเปล่า แต่มาดูคอนโดหรูเนี่ยนะ ฉันว่าเธอคงขายรองเท้าแลกข้าวกินละมั้ง
ถ้าอยากได้มาก ก็เอาไป
น้องดาววีคิดสมาย
ครับครับคุณวาผมใกล้ถึงแล้วครับ ครับ อีกแป๊บเดียวครับไม่น่านาน อ๋อครับ ครับได้ครับ
โหทำไมขับไวขนาดนั้นอะ เฮ้ยคุณ
เฮ้ย
เป็นอะไรมากไหมคะคุณ
ไม่เป็นไรครับ
นี่คุณขับรถภาษาอะไรเนี่ย
เฮ้ย ระวังหน่อยสิวะ นี่ถ้ารถฉันเป็นรอยขึ้นมา จะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่า
นี่คุณพูดจาแบบนี้ได้ไงนี่คนทั้งคนเลยนะ
พวกมิจฉาชีพอะสิ ฉันไม่เสียเวลามันเล่นด้วยหรอกนะ
เฮ้ยคุณชนแล้วหนีเหรอนี่จะไม่รับผิดชอบไงจับมาไป เฮ้ยคนสมัยนี้เป็นไรไปเนี่ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณผมไม่เป็นอะไรมาก
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ดูสิรองเท้าขาดหมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะเล็กน้อยมาก
ครับ แล้วคุณมาทำอะไรแถวนี้เหรอครับ
อ๋อฉันว่าฉันจะมาซื้อคอนโดนะคะ
คอนโด คอนโดไหนล่ะครับ
เอ่อ ซี วี เอ็ม อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
ถ้าคอนโด ซี วี เอ็ม น่าจะเลยมาแล้วนะครับอยู่ทางโน้น
หรอคะ
ถ้าอย่างนั้นคุณรีบไปทำธุระของคุณเถอะครับผมไม่เป็นอะไรมาก ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ค่ะ ขอตัวนะคะ
แล้วนี่นะคะ คือห้องที่ดีที่สุดของคอนโดเราเลยค่ะ เหลืออยู่แค่ไม่กี่ห้องแล้วนะคะ
อืม ก็สวยนะ มีระดับใช้ได้
แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ แถมราคานี้รวมเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ
ไอ้รวมเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ผมไม่สนใจหรอก คนรวยๆอย่างผมจะคิดเล็กคิดน้อยทำไม
<laughs> ถ้าอย่างนั้นคุณลูกค้าดูโบรชัวร์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปเอาน้ำเย็นๆมาให้
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ามีพนักงานอยู่ไหมคะ นี่ คนที่ขับรถซิ่งเมื่อกี้นี่
อะไรของแกมาชี้ฉันทำไม
ก็ฉันจำคุณได้เพิ่งเจอกันเมื่อกี้นี้อย่ามาแกล้งลืมนะ
เออมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ
ผมสิต้องถามคุณมากกว่า ลูกค้าจะมาดูห้องแต่ปล่อยให้ แม่บ้านมาเดินเพ่นพ่านอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่ใช่นะคะคุณปีเตอร์แม่บ้านของเราเนื้อตัวสะอาดสะอ้านกว่านี้เยอะค่ะ เน่เธอมาที่นี่มีธุระอะไร ถ้าไม่มีก็ออกไปเลยนะ
ฉันมาดูคอนโดค่ะ
ฮะ มาดูคอนโด เดินเท้าเปล่าแต่มาดูคอนโดหรูเนี่ยนะ
แต่งตัวแบบนี้ฉันว่าไปดูห้องแถวดีกว่ามั้ง
ไม่ใช่นะที่ฉันเดินเท้าเปล่าเพราะว่าฉันเกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุอะไร ฉันว่าเธอคงขายรองเท้าแลกข้าวกินละมั้ง
แกรีบไปคุ้ยขยะหารองเท้าเก่าๆมาใส่ก่อนเถอะไป
ก็คุณนั่นแหละที่ทำรองเท้าฉันพัง ขับรถภาษาอะไรชนแล้วหนีอย่าคิดว่าจะรอดนะ
ให้มันน้อยๆหน่อยอย่ามาหาเรื่องลูกค้าฉันนะ
ฉันไม่ได้หาเรื่องถามลูกค้าคุณสิว่าทำอะไรไว้
นี่ ลูกค้าของฉันเขาเป็นผู้ดีมีเงินไม่มาทำเรื่องแย่ๆเหมือนที่แกพูดหรอก
แน่ใจเหรอคะ
โอ้ย นี่อะไรเนี่ย คุณลูกหมู คุณปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาในคอนโดได้ยังไงผมไม่โอเคนะ
เออใจเย็นๆก่อนนะคะคุณปีเตอร์ แกใส่หัวออกไปเลยนะก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน
ฉันไม่ไปทำไมฉันต้องไปด้วยฉันไม่ใช่คนผิด
หืมแกนี่มัน แกอยากได้เงินฉันมากนะใช่ไหม ถ้าอยากได้มากก็ไป หวังว่าคงจะพอนะไป
ฉันว่าคุณเก็บเงินของคุณไปเรียนขับรถใหม่ดีกว่าไหมคะ หรือไม่ก็ ไปเรียนพื้นฐานมารยาททางสังคม
แก คุณลูกหมู ถ้าคุณไม่จัดการเรื่องนี้ให้ผม ผมไม่ซื้อคอนโดคุณจริงด้วย
ได้ค่ะคุณปีเตอร์ แก ฉันบอกให้ไปได้แล้วไงฉันไม่ไป แกไม่ไปดีๆใช่ไหม มันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ จะไปได้หรือยัง หรืออยากจะโดนอีกรอบ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เสียงดังเอะอะโวยวายไปถึงข้างนอกเลย
อ้าว คุณคนเมื่อกี้นี่
คุณทาวิน เออไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีเจอตัวปัญหานิดหน่อย กำลังจะไล่ออกไปแล้วค่ะ
ไล่เหรอ คุณจะไล่ใคร
ก็ยายคนนี้สิคะ แต่งตัวแบบนี้ต้องเป็นพวกก่อกวนแน่ๆเลยค่ะ
คุณลูกหมู คุณจะไล่แขกของผมออกไปได้ยังไง
แขกเหรอคะ ยายเท้าเปล่าเนี่ยเหรอคะ เป็นแขกของคุณทาวิน
ใช่ครับ แล้วเขาก็ไม่ใช่แค่แขกของผมด้วย เขาเป็นลูกค้าของคอนโดเรา และคนที่ช่วยชีวิตผมไว้
เฮ้ย คุณ
เฮ้ย
เป็นอะไรมากไหมคะคุณ
ไม่เป็นไรครับ
นี่แกคือคนเมื่อเช้าเหรอเนี่ย
ใช่ ผมเป็นลูกเจ้าของคอนโดที่นี่ และเป็นคนที่คุณขับรถเฉี่ยวไงล่ะ
ลูกเจ้าของคอนโด
เออคือผมผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมแค่รีบจะมาซื้อห้องให้เจ้านายแค่นั้นเอง ถ้าผมรู้ว่าคุณเป็นลูกเจ้าของ ผมไม่กล้าชนคุณหรอกครับ
อ่ะยังไม่สำนึกอีก คุณคะ คนขับรถเห็นแก่ตัวแบบนี้ อย่าปล่อยไปง่ายๆนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมโทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจ อย่าเลยนะครับ รถที่ขับชนไม่ใช่รถของผม เจ้านายผมเล่นงานผมตายแน่
จับมาเลยค่ะคุณทาวิน คนไม่ดีแบบนี้ อย่าปล่อยไว้ค่ะ จับมาเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงคุณปีเตอร์หรอกครับคุณลูกหมู ห่วงตัวคุณเองเถอะ
คุณทาวินหมายความว่ายังไงคะ หรือว่า ฉันขอโทษค่ะ คุณลูกค้าคะยกโทษให้ฉันเถอะนะคะ ฉันสัญญาค่ะรอบหน้ามันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะคะคุณลูกค้า
มันคงไม่มีรอบหน้าสำหรับคุณแล้วล่ะครับ คุณลูกหมู เพราะผมจะไล่คุณออก
ไล่ออก คุณทาวินคะ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคะ ฉันแค่พลาดนิดเดียวเอง
พลาดนิดเดียวเหรอคะ คุณตัดสินคนอื่น โดยที่ยังไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำ เห็นแค่การแต่งตัว ก็คิดไปแล้วว่าฉันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ หรือว่าความโลภมันบังตา จนทำให้คุณไม่เห็นถึงความถูกต้อง
จำไว้นะครับคุณลูกหมู อย่าให้อำนาจเงิน หรือความโลภของคุณ มาบังศีลธรรมในใจไปจนหมด ไม่อย่างนั้น คุณก็จะลงเอยแบบนี้แหละ
ไม่นะฉันฉันฉันไม่อยากติดคุก
ติดคุกยังมีข้าวกิน ฉันนี่สิไม่มีเงินเดือนฉันจะเอาอะไรกิน
เฮ้ยไม่ได้เลยฉัน
จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกินล่ะเนี่ย
แต่ละคนทำตัวเองแท้ๆ
บีม
ยื่นมือมาให้พี่สิ
ค่ะพี่มิ้ว
ทำไมเสียงเจ้าสาวแปลกจัง
บีมเป็นอะไรหรือเปล่า
พอดีบีมเจ็บคอค่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่จ้ะช่วงนี้ฝุ่นเยอะรีบๆสวมแหวนดีกว่าจะได้เสร็จพิธี หูยเจ้าบ่าวของหนูบีมหล่อที่สุดในสามโลกเลยลูก
ขอบคุณครับคุณแม่
แม่เห็นแล้วอยากแต่งงานแทนหนูบีมเลยลูก
มิว
ออม
วันนี้แกหล่อมากเลยรู้ไหม
ขอบใจมากเพื่อน
อย่า เจ้าบ่าวของลูกสาวฉันมันต้องหล่ออยู่แล้วจะมาตีเนียนฝันลมๆแรงๆได้สวมชุดแทนเจ้าสาวไม่มีทางหรอก
เปล่านะคะ หนูไม่ได้คิดแบบนั้น
อ๋อเหรอไม่ได้คิดจริงเหรอ
เออคุณแม่ครับพอเถอะครับถ้าเสียงดังเดี๋ยวแขกจะตกใจ
ก็ได้ลูก
คุณแม่
บีม ไปลูกบีม
ค่ะคุณแม่
มิวอย่ามองน้องอย่างนั้นสิจ๊ะน้องเขิน
เอ๊ะ ทำไมเจ้าสาวขนแขนเยอะจัง
เอามิวอย่าเสียเวลาสวมแหวนมั่นให้น้องเลยลูก
ครับคุณแม่
โอ้
บีม ยื่นมือมาให้พี่สิ
ค่ะพี่มิ้ว
เอ๊ะ ทำไมเสียงเจ้าสาวแปลกจัง
นั่นน่ะสิ บีมเป็นอะไรหรือเปล่า
เอ่อ พอดีบีมเจ็บคอค่ะ
เออเออใช่ใช่ใช่จ้ะช่วงนี้ฝุ่นเยอะ เออรีบๆสวมแหวนดีกว่าจะได้เสร็จพิธี
ครับคุณแม่
บีมใกล้ๆลูกใกล้ๆ
แต่งไม่ได้นะ น้ำฝน แม่
พี่น้ำฝน พี่จะมาป่วนอะไรอีกเนี่ย
แกแต่งงานไม่ได้ เพราะเจ้าสาวคนนั้นไม่ใช่แฟนแก
เธอพูดอะไรของเธอ
ได้ ออกมานี่ แม่
บีม
บีม แล้วเจ้าสาวคนนี้เป็นใคร
ไม่ได้นะมิว
ถอยไป
ไป
พี่เดียว
มิวมิวต้องเห็นใจน้องนะน้องโดนเจ้ากรรมนายเวรตามรังควานถึงต้องหนีไปบวชที่สระบุรี
มิว ถ้างั้นแกเลื่อนงานแต่งไปก่อนดีกว่าไหม
ไม่ได้นะ พวกเราอุตส่าห์ไปดูเรื่องงานแต่งมาแล้ว เลื่อนไม่ได้
อ้าว แล้วแบบนี้บีมจะมาแต่งงานได้เหรอครับคุณแม่
ได้สิลูกรีบแต่งรีบจดทะเบียนน้องจะได้กลับไปบวชต่อ
แล้วน้องจะต้องบวชอีกนานไหมครับคุณแม่
ก็ประมาณอีกหนึ่งพรรษาแหละลูกถ้ารักน้องอย่าทำให้น้องเสียใจนะลูก
ครับคุณแม่ก็ได้ครับ
ไหวไหมลูกไหวไหม
โอ้ยแพ้ท้องหนักขนาดนี้ แล้วท้องก็โตขนาดนี้ จะไปแต่งงานได้ยังไงเนี่ย
อ้าวก็ใครจะไปรู้ล่ะว่ายายบีมจะอาการหนักขนาดนี้
นี่ พูดจาอะไรอ่ะ หัดรักษาน้ำใจคนท้องบ้างได้ไหม
แกน่ะหยุดเลยอย่าบิม ถ้าแกไม่ท้องไม่มีพ่อ พวกเราก็คงไม่ต้องเร่งหาสามีให้แกแบบนี้หรอก
พี่เดียว
เอาพอเลยพอเลย จะตะโกนให้เขารู้หรือไงว่ายายบีมท้องไม่มีพ่อ
นั่นมันครอบครัวแฟนตามิวนี่
คุณแม่รีบไปกันเถอะค่ะ หนูเริ่มมึนหัวแล้ว
ไปลูกไปไปไป เดินดีๆ
อืม ว่าที่น้องสะใภ้ฉันท้องเหรอเนี่ย
พี่ฝน พี่ฝนจะอะไรกันนักกันหนาครับเนี่ย ผมจะแต่งงานแล้วนะครับ
ใจเย็น แล้วแกไม่เอะใจเลยเหรอ คนที่แต่งงานกัน จดทะเบียนกัน แต่ไม่ยอมให้เข้าห้องหอ
ก็ผมบอกแล้วไง ว่าบีมเขาโดนเจ้ากรรมนายเวรรังควานจนต้องไปบวช
เหรอ แล้ววันนี้แกรู้ไหมว่าพี่เจอใคร เจอครอบครัวแฟนแก แล้วแกรู้ไหมว่าเขามาทำอะไร เขามาหาหมอเพราะแพ้ท้องน่ะ แพ้ท้อง
เป็นไปไม่ได้ พี่ฝนไม่ชอบบีม เลยมาใส่ร้ายแฟนผม
ได้ งั้นแกก็แต่งงานไป แล้วเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้แกเห็นเอง
อะไรนะครับคุณแม่ จะให้ผมใส่ชุดเจ้าสาวแทนไอ้บีมเนี่ยนะ
เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว แม่ไม่มีทางเลือก
พี่เดียวแต่งแต่งไปเถอะคืนเดียว เดี๋ยวค่าสินสอดเราหารสามกัน
ก็ได้ แต่พี่ไม่เข้าห้องหอนะ
ได้ลูกได้ไม่ต้องเข้า
เออ ไม่เป็นไรแล้ว ออกโรงพยาบาลวันนี้แหละ ยังไม่ได้ซาวเฮ้ย แค่นี้นะ เดี๋ยวจะรีบกลับบ้าน เชิญค่ะ พี่ฝน
วันนี้วันแต่งงานเธอไม่ใช่เหรอ แล้วมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เป้เขาจับได้แล้ว
เร็วมาก กล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
มิวแจ้งตำรวจเลย
ได้ครับพี่ฝน
แจ้งตำรวจ คุณแม่ครับทำไงดีครับ
หนีสิลูกหนี หนี ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
พี่ฝน แล้วแขกข้างใน ตอนนี้ผมไม่มีเจ้าสาว จะทำไงดีครับ
นั่นน่ะสิ อ่า ใครบอกล่ะว่าไม่มีเจ้าสาว ยังมีคนที่คู่ควรกับน้องชายพี่อยู่นะ เขาแอบชอบเราอยู่ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ใครเหรอครับพี่ฝน ผมรักคุณนะ
ค่ะ เฮ้ย จูบเลย จูบเลย จูบเลย